สวัสดีครับ Terminology Problem นะครับ จากที่เราได้ฟัง Terminology เป็น medical terminology ไปแล้วนะครับ เราจะมาดูว่าตัวปัญหาที่เราจะได้เจอนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ เช่นคำผสมที่เราเจอมันจะแปลเป็นคำอะไรได้บ้างอย่างนี้นะครับ มาดู prefix suffix แล้วก็ตัว body กันนะครับ ตัวแรกนะครับ adenocarcinoma นะครับ adenocarcinoma adeno นี่แปลว่าต่อมนะครับ แล้วก็ carcin นี่แปลว่า cancer หรือว่ามะเร็งนะครับ ส่วน oma เนี่ยแปลว่าก้อนเนื้อนะครับ แปลว่าก้อนเนื้อ pyuria นะครับ pyuria คำนี้คำว่า py แปลว่าหนองนะครับ ส่วน urea นี่แปลว่าปัสสาวะ hemarthrosis hemarthrosis คำนี้ hema ว่าเลือดนะครับ แล้วก็ arthro นี่แปลว่าข้อนะครับ แล้วก็ osis แปลว่าภาวะผิดปกตินะครับ cholemiasis นะครับ cholemiasis cho แล้วก็ emesis นั่นเอง chole ที่แปลว่าน้ำดีนะครับ แล้วก็ emesis แปลว่าอาเจียน hemo อ่า hematohidrosis นะครับ hematohidrosis hemato คือเลือดนะครับ แล้วก็ hidrosis แปลว่าเหงื่อ คือภาวะที่มีเหงื่อออกเป็นเลือดนะครับ มันก็จะมีโรคโรคนี้อยู่โรคหนึ่งนะครับ ที่มันมีเอ่อเขาเรียกว่าเลือดมันจะ leakage ออกมานะครับ จากตัวจากตัวต่อมต่อมเหงื่อนะครับ แล้วก็ onychomycosis นะครับ onychomycosis onco อ่ะโทษทีครับ onychomycosis ถ้า onco นี้มันไม่ได้แปลว่าเล็บนะ onco แปลว่ามะเร็งนะครับ onychomycosis onycho นี่แปลว่าเล็บนะครับ ส่วน my myco myco พวกนี้แปลว่าเชื้อรานะครับ osis ก็คือภาวะผิดปกติคำต่อไปครับ cephalgia นะครับ cephalgia cepha แปลว่าศีรษะนะครับ เหมือน cephalon อะไรพวกนี้นะครับ cepha cephalon พวกนี้แปลว่าศีรษะ algia แปลว่าปวดนะครับ steatohepatitis steatohepatitis steato นี่แปลว่าไขมันนะครับ steato ไขมัน hepato แปลว่าตับนะครับ แล้วก็เติม itis ต่อท้ายเป็นอักเสบนะครับ เป็นไขมันอักเสบเอ่อก็คือไขมันพอกตับที่จนมันทำให้ตับอักเสบนั่นเองนะครับ rhinoplasty นะครับ rhinoplasty rhino แปลว่าจมูกนะครับ แล้วก็ plasty นี่แปลว่าการผ่าตัดหรือการซ่อมแซมนะครับ ก็คือเป็นการผ่าจมูกนั่นเอง การเสริมจมูกนั่นเองนะครับ hydronephrosis ครับ hydronephrosis hydro นี่แปลว่าน้ำนะครับ nephro ว่าไต แล้วก็ osis ว่าภาวะผิดปกติ ก็คือเป็นภาวะไตบวมนั่นเองนะครับ ไตบวมน้ำ salpingo-oophorectomy ครับ salpingo นี้แปลว่าท่อนำไข่ แล้วก็ oophor นี้แปลว่ารังไข่นะครับ ectomy แปลว่าตัดออกนะ ก็คือเป็นการผ่าตัดแบบหนึ่งคือเป็นชื่อ procedure หนึ่งที่แปลว่าตัดเอาท่อนำไข่กับรังไข่ออกทั้งยวงเลยนะครับ hemacro อ่า hemochromatosis นะครับ hemochromatosis คำว่า hema นี้แปลว่าเลือดนะครับ แล้วก็ chromat แปลว่าสีนะครับ แล้วก็ osis คือภาวะผิดปกติ ภาวะนี้เป็นภาวะผิดปกติจากทาง genetic นะครับ เป็นโรคเลือดชนิดหนึ่งนะครับ ที่เขามีสีอ่าที่มีที่ภาวะมีสีผิดปกตินะครับ ต่อไป hydrocephalus ครับคำว่า cepha เนี่ยว่าเลือดใช่ไหมไอ้แปลว่าศีรษะใช่ไหมครับ hydro ว่าน้ำก็คือภาวะสมองภาวะเอ่อ หัวบวมน้ำ <laughs> ก็คือภาวะสมองบวมมันเองนะครับ ที่มีน้ำมีภาวะน้ำที่มีภาวะน้ำในสมองล้นออกมานั่นเองนะครับ hydrocephalus ก็คือเป็นน้ำที่อยู่ใน third ventricle นะที่มันจะบวมออกมา dysosmia ครับ dys dysosmia ครับ dysosmia dys แปลว่าผิดปกตินะครับ osm คำนี้อ่านว่า os นะครับ osmer นะครับคือการรับกลิ่น แล้วก็ ia แปลว่าภาวะนะครับ คือเป็นภาวะที่มันรับกลิ่นผิดปกติไป myelopathy นะครับ myelopathy ก็คือ myelo แปลว่าไขสันหลังนะครับ pathy คือโรคตระกูลที่มันเกี่ยวข้องกับโรคที่มันอยู่ในไขสันหลังนะครับเรียกเป็น myelopathy หมดเลย tracheotomy นะครับ tracheotomy trache trache นะครับแปลว่าหลอดหลอดลม otomy คือหลอดคือการผ่าตัดก็คือการผ่าผ่าหลอดลมมันเองนะครับ tracheotomy แล้วก็ tracheostomy ไม่เหมือนกันนะครับ tracheotomy การผ่าไปในหลอดลม แต่ tracheostomy นี่คือการผ่าแล้วทำเป็นรูเปิดของหลอดลมเอาไว้นะครับ ostomy คือรูเปิดนะครับ ส่วน trache ว่าหลอดลมก็คือการผ่าแบบที่เคยเห็นที่เขาอ่าเป็นคนไข้ที่สูบบุหรี่ไหมครับเยอะๆแล้วเขาก็ผ่าตรงบริเวณตรงคอแล้วแล้วทำเป็นรูเอาไว้นะครับดูตรงคอ อันนั้นแหละเขาเรียกว่ารูของ tracheostomy นะครับแต่ถ้าเกิด tracheotomy คือการผ่าลงไปที่คอเลย ก็คือแค่ผ่าเฉยๆนะครับ ไม่ได้ว่ามีการทำรูอะไรไว้นั่นเองนะครับ คือเป็นการชื่อหัตถการอย่างหนึ่ง dyslipidemia นะครับ dys แปลว่าไม่ดีนะครับแปลว่าผิดปกติ lipid แปลว่าไขมัน แล้วก็ emia คือเลือด ก็คือมีภาวะเลือดมีภาวะไขมันในเลือดผิดปกตินั่นเองคำต่อไปครับ lympha lymphedema นะครับ lymphedema lymph ครับ lymph ออกเสียงฝึกคำสุดท้ายนะครับเป็น lymph ต่อมน้ำเหลืองนะครับแปลว่าต่อมน้ำเหลือง edema แปลว่าบวม ก็คือเอา edema กับ lymph ผสมกันเป็น lymphedema นะครับ lymphedema คือภาวะต่อมน้ำเหลืองนะครับที่ภาวะบวมที่เกิดจากต่อมน้ำเหลือง อาจจะมีการอุดตันนะครับหรืออาจจะมีการ loss ของ oncotic pressure อย่างนี้นะครับแล้วมันทำให้มันบวมออกมา anisocoria ครับ anisocoria an นี้แปลว่าไม่นะครับ iso คือเท่ากัน choria คือรูม่านตาก็คือรูม่านตาไม่เท่ากันนะครับเป็นภาวะหนึ่ง cyanosis นะครับ cyanosis cyan แปลว่าสีน้ำเงินใช่ไหมครับแล้วก็ osis คือภาวะผิดปกติ ก็เลยต่อกันกลายเป็นภาวะผิดปกติที่เป็นสีฟ้าคืออะไรครับก็คือภาวะเขียวนั่นเองนะครับภาวะเขียวคือเลือดเป็นสีน้ำเงินนั่นเอง ก็คือภาวะเขียวนะ cyanosis polydipsia polydipsia poly แปลว่าปริมาณมากนะครับ dips แปลว่าดื่มนะครับ ia แปลว่าผิดปกติ ก็คือเป็นภาวะที่ผิดปกติจากการเป็นภาวะดื่มน้ำมากๆ จนผิดปกตินะครับ อาการนี้คือ polydipsia นี้เกิดจากที่เป็นเบาหวานอย่างนี้นะครับ เป็น polydipsia แล้วทำให้มีอาการอยากดื่มน้ำผิดปกติ ต่อไปครับคำว่า nephro nephrolithiasis นะครับ nephrolithiasis นะครับ Nephro ว่าไตนะครับ lith แปลว่าหินนะครับหรือว่าหรือว่าก้อนผลึกนะครับ ส่วน iasis ก็คือภาวะผิดปกติ ก็คือเป็นภาวะที่มีนิ่วในไตนั่นเองนะครับ นิ่วในไต crypto crypto นะครับ cryptorchidism cryptorchidism crypta แปลว่าซ่อนนะครับ orchi แปลว่าอัณฑะอ่าก็คือ cryptorchidism ก็คือ crypto cryptorchidism นั่นเอง ism ก็คือภาวะปกตินั่นเองก็คือแปลว่าเป็นภาวะที่อัณฑะไม่มันไม่ตกลงมานะครับ อัณฑะมันเป็นทองแดงนั่นเองนะครับ cryptorchidism ต่อไปครับ metaplasia นะ metaplasia meta แปลว่าเปลี่ยนแปลงนะครับ เหมือน metamorphosis ที่เราเรียนตอนม สี่ม ห้าใช่ไหมครับ ที่แปลว่ารูปร่างของแมลงมันเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมเป็น metamorphosis plasia แปลว่าเติบโตนะครับ ก็คือ meta บวก plasia คือภาวะที่เซลล์มันมีการเติบโตเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปนะครับ มี metaplasia ส่วนใหญ่ก็จะเอาไปใช้ในทาง pathology นะครับ ทาง patho ที่เขาอ่านอ่านตัวสไลด์ patho นะครับที่เขาตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ ว่ามี metaplasia ไหมถ้าเกิดมีอาจจะบ่งบอกถึงภาวะมะเร็งอย่างนี้นะครับเป็นต้น ต่อไป hypercapnia ครับ hypercapnia hyper แปลว่ามากเกินไปนะครับ ส่วน capnia แปลว่าคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือภาวะที่มีออกซิเจนเยอะเกินไปนั่นเองนะครับข้างในร่างกายมากไปเป็น hypercapnia glossoplegia อ่า glossoplegia glosso ว่าลิ้นนะครับ ส่วน plegia ว่าอัมพาตนะ ก็คือลิ้นมันเป็นลิ้นมันอัมพาตชั่วคราวนะครับ ความหมายนะ ก็เกิดจากอะไรได้บ้าง เช่นเส้นประสาทนะครับ เส้นเลือดสมองนะครับ พวกนี้ pericardiocentesis ครับ pericardiocentesis อาจจะช้าเป็น pericardiocentesis นะครับ peri แปลว่ารอบๆนะครับ cardio ว่าหัวใจ แล้วก็ centesis แปลว่าเจาะระบาย ก็คือเป็นการเจาะเยื่อหุ้มหัวใจนั่นเองนะครับ เจาะระบายเยื่อหุ้มหัวใจ ที่มันอาจจะมีภาวะ pleural effusion อ่าตัวทีครับ cardiac tamponade อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็น pericarditis จาก cardiac tamponade แล้วก็มีน้ำเยอะมากมายหลายอย่างในนั้นนะครับ เป็นน้ำเป็นสารคัดหลั่งในนั้นมี discharge ก็มีการเจาะระบายออกมานะครับ เพื่อให้หัวใจมันสามารถเต้นปกติได้ otorrhea นะครับ otorrhea คำว่า rrhea นี่แปลว่าเอ่อ discharge แปลว่าน้ำหนองน้ำเหลืองพวกนี้นะครับ oto แปลว่าหูก็คือมีภาวะน้ำในหูมันไหลออกมา อาจจะเป็นน้ำน้ำในความหมายคือเป็นเอ่อเป็นน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำเลือดอะไรอย่างเงี้ยครับเป็น otorrhea ความหมายคืออย่างนั้น Gynecomastia คำว่า gyne ครับ gyne แปลว่าผู้หญิงนะครับ mas masta นะครับ masta แปลว่าเนื้อเยื่อนะครับแล้วเนื้อเยื่อเต้านมนะ masta เนี่ยเนื้อเยื่อเต้านม แล้วก็ ia เนี่ย ia เนี่ยแปลว่าผิดปกติ ก็คือภาวะที่มีเต้านมผิดปกติหมายถึงยังไงครับ ก็คือเป็นภาวะที่มีเต้านมโผล่ออกมานั่นเองนะครับ เจอในผู้ชายนะอันนี้ gynecomastia เป็นภาวะที่เป็นผู้ชายปกติ แต่ว่ามีเต้านมโผล่ออกมา เป็นต่อมน้ำนมเลยนะครับ ต่อไปคำว่า pyrogen นะครับ pyrogen ครับ Pyro แปลว่าไข้นะครับ ความร้อนนะครับ ถ้า gen เติม ic ลงไป เช่น pyrogenic เป็นต้น หรือ pyrogen ธรรมดาคือสร้างหรือกระตุ้นนะครับ เป็นการเป็นสารที่กระตุ้นให้เกิดไข้นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นแอนติเจนชนิดหนึ่งนะครับ pyrogen ต่อไป orthopnea ครับ orthopnea orthopnea ortho นี่คือท่านอนตรงนะครับ ส่วน pnea นะครับ pnea คำนี้แปลว่าหายใจนะครับ orthopnea orthopnea ก็คือเป็นการที่คนไข้เนี่ยไม่สามารถ นอนนอนราบได้นะครับ คือพอนอนราบปุ๊บหายใจไม่ออกอย่างนี้นะฮะ pyoderma pyoderma คำว่า derm เนี่ยแปลว่าผิวหนังอ่า derma คือว่าผิวหนังเหมือนกัน pyo แปลว่าหนองนะครับ ก็คือหนองที่มันอยู่ในผิวหนังนั่นเองนะครับ ก็คือหนองนั่นเองพูดง่ายๆคือเป็นฝีอะนะฮะ pneumocyte นะครับ pneumo แปลว่าปอดนะครับ cyte แปลว่าเซลล์ ก็คือ pneumocyte ความหมายก็คือเป็นเซลล์ของปอดนั่นเองนะครับ ต่อไปคำว่า colpoptosis นะครับ colpoptosis colpo ที่แปลว่าช่องคลอดนะครับ ptosis คืออยู่ต่ำอ่าก็คือภาวะ prolapse vaginal นั่นเอง คือ vaginal prolapse นั่นเองนะครับ ภาวะที่มีตัวมดลูกเนี่ย หย่อนออกมานะครับ คือเป็น prolapse มันโผล่ออกมานะ ต่อไปอ๋อ gammacin นี้พูดไปแล้วนะครับ โอเค อ่ะคราวนี้จบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะจะให้ให้การ